นี่ยายเตรียมเหรียญโปรยทานให้พิธิลิตนะคะพิธิลิตจะพรุ่งนี้จะลาไปบวชแล้วนะคะพรุ่งนี้จะเป็นนาคก่อนแล้วก็วันพุธที่29จะเป็นสามเณรเต็มตัวนะคะ ไหนดูซิยายนั่งพับเหรียญให้เลยนะ กระเซอยากได้ไหมกระเซอยากได้ อยากให้ยายทำไหมกระเซต้องบวชนะ
ใครกราบเรียบร้อยแล้วก็นั่งตัวตรงเหมือนเดิม นะครับ กราบไปที่เท้า ไม่ได้สักอย่างนะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนประคับประคองนักเรียนมา
เพราะว่าที่ใครเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นการ
เออป้าเพิ่งขัดมาเมื่อวานเลยนะ
อาบน้ำแต่งตัวหัดเดินหัดยืนแม่พูดอะไรกับลูกๆได้ก็หยิบด้วยมือสองข้างมอบไปยังมารดานะครับจากนั้นพนมมือก้มกราบลงนะครับพนมมือก้มกราบลง บิดามารดาจะถือดอกไม้ไว้ที่ตักนะครับนักเรียนจะกราบลงที่เท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แต่ละครอบครัวถือมาลัยไว้ที่ครับจากนั้นนะครับ
เอ๊พรุ่งนี้บวชแล้วนี่
เดี๋ยวไงหน้ามาหน่อยลูก
ผมฉัน
เนี่ย ตั้งใจนะลูกจะได้ ยังรออยู่เลยดูลูก
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็หล่อเหมือนเดิมแหละโอ้
ยังรออยู่เลยลูก
ย ของแม่ฝนเนี่ยจะขีบเอาปอยใหญ่ๆเลยได้ป่ะพี่ฤทธิ์ได้ไหมรักมากขีบปอยใหญ่เลยนะ นี่ไง กรรไกรซื้อมาใช้คุ้มหน่อยสิเนี่ย เนี่ยต้องใหญ่ๆเลยเนี่ยโห ตัดผมคนหล่อก็ต้องอย่างนี้แหละทีนี้ โอ้โหดู เต็มเต็มมาเต็มเต็มนี่โอ้โหเต็มเต็มมาคุณพ่อตัดได้ทีลิตรอ่ะ
ใส่เป็นพูด้วยมานี่เลย
ตัดเอา นี่ร้องไห้หรือหัวเราะมันเนี่ย
รอลูกรอ รอลูก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เลยค่ะเอาเลยค่ะอาจารย์
เป็นตกผมเรียกว่าโกนผม
ไปหมดแล้ว
โกนผมนาค ก็เริ่มจากผมนาคให้เป็นสิริมงคล โดยพระ พระนางก่อน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ยังหล่ออยู่เลยอ่ะโห
ขึ้นมา ในวันที่
ทำไมเนี่ย
ไม่เหลือเลย
ฉะนั้น วันนี้ที่
รอ รอลูกเรายังหล่ออยู่เลย
นาเลยไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเลยครับ คุณอย่าลืม เลขกี้นะครับ นะครับ ท่านผู้ปกครองที่ช่วยดูแลในการ
ลืมตานิด มันโกนไม่ได้
ผมลืมตาไม่ได้อะมันเข้าตา
มันโกนไม่ได้ มันติด
แป๊บนึงค่ะงั้นขอแป๊บนึง โอ้ยเข้าตา
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
เฮ้ย โอ้ทีนี้
อันนี้ผมของนาคนะคะ
เซ็ตผมเซ็ตผม
ได้ผมหนึ่ง
สวยผม
อ่ะ เดี๋ยวซักซ้อม ให้มันตีสัก 50 ครั้ง
อ๋อเอาเงินตัวเองมาเลยนะเนี่ย
ถ้ามันตีครบ50 มันก็ตีเหมามัดเดียวมัดซ้ายก็ลงใส่จึ๊
ชื่ออะไรอ่ะ แต่ถวายเนรเหรอ 50เหรอ
บลงเลย คนตี 50ครั้งนี่คนตีเหนื่อยแล้ว
สาธุนะ สาธุนะลูก อุ้ยโดนยาก
รับประเคนนะครับ โอเคครับได้แล้ว อ๋ออันนี้รับกับมือเลยถ้าเป็นคุณพ่อนะครับถ้าเป็นคุณพ่อรับกับมือเลยถ้าเป็นโยมแม่ก็จับผ้ารับประเคนนะครับ ถุงอะไรดีถุงเนี่ยถุงที่มันมีอยู่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับ ถุงอเนกประสงค์
ยายถุงยายถุงอ่ะ
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นถุงอเนกประสงค์นะครับวางแล้วก็ และสุดท้ายนะครับจะเป็นเครื่องอาบน้ำยานะครับที่วางเอาไว้
เข้าใจว่ามีอีกรอบนึงเดียว ไม่เอานะครับ ที่นอนไม่ใช่ที่กินนะครับ เราฝึกปฏิบัติ ฝึกอดทน ฝึกอดทน ฝึก อดทน ฝึกให้เป็นระเบียบ นะครับ
กาเซียครับบอกใจเย็นใจเย็น กาเซียพอแล้วกาเซียวิ่งไปช่วยใส่ถุงนู่นเลย
นิมนต์สามเณรธนวัฒน์อาจบำรุง ลำดับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อที่ท่านผู้ปกครองจะได้ไม่รอนานนะครับ
ไปกาเซียเดิน
ข้าพเจ้าขอลาสิกขา คิหิติมังทาเรธา ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ สิกขังปัจจคามิ ข้าพเจ้าลาสิกขา คิหิติมังทาเรธา
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิปลาจิต
ที่ โยมอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์กิติ ที่เอามาแจก
ดี นะครับ ก็สามเณรคงจะได้ความรู้จากคณาจารย์ที่มาสอนทั้งหมด นี่เป็นวันพิธีบรรพชาสามเณรแล้ว
ท่านใดพร้อมแล้วครับเตรียมที่กรวดน้ำไว้เลยนะครับ
โอ้โห ได้พระองค์ใหญ่กลับด้วยนะคะ ได้ประกาศนียบัตร
ถ้ารวมทุกองค์เกิน 20 แล้วฮะ
เกียรติบัตร และก็รูปรวม แล้วก็พระอาจารย์ให้หนังสือมาเยอะมากเลย ให้พระเยอะด้วย อันนี้เป็นพระที่
ปั้นเอง
ปั้นเอง
แล้วเขามี
แต่ว่าเห็นบอกว่าเป็นมีกระดูกด้วยเหรอ
ใช่มีกระดูก
แล้วกล้าจับเหรอ
เป็นผงกระดูก
ตอนทำอ่ะไม่กลัวเหรอ
ไม่จับ มันใช้ในพิธี
อ๋อปลุกเสกเอง ปั้นเอง อ่ะ